ทานทุเรียนหมอนทองอร่อยที่สุด มากินทุเรียนกันนะคะ นี่อร่อยมาก อืม อืม อืม
อ่ะอ่ะให้เป็นแบบบางๆก่อน อืม
อืม อืม อืม เป็นไง อร่อยมาก อย่าเพิ่งอิจฉานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มันช่างอร่อยเหลือเกิน เม็ดกระติ๊ดนึงเลย
เม็ดน้อยเดี๋ยว
เห็นไหมเพื่อนๆจ๋า
เออมันฉ่ำมันเละไปหน่อย
กินทุเรียนกันนะคะลูกนี้ก็ 420 บาทนะคะ ซื้อไปฝากลุงข้างบ้านด้วย ลุงข้างบ้านเนี่ยเขามีอะไรเขาชอบเอามาฝาก เมื่อวานเขาก็เอาที่ตรวจ ไอ้สวอปมาให้ วันนี้ก็เลยซื้อทุเรียนไปฝากแก
ลงมา
ลุงข้างบ้าน อ้าว หวานมันหอมด้วยนะคะ
ยังไม่เสร็จอีก
เป็นทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ต่อด้วยทุเรียนเลยนะคะนี่เป็นไง กินอยู่กับคนรัก คนรักใหม่ พูดเหมือนนะ เป็นไง
อืมอร่อย
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
เป็นไงสุดยอด
อืม กินไม่เหลือเม็ดเลยถ้าเม็ดกินได้ก็จะกิน
นั่นเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นอะไรก็อร่อยตัวเลื่อยค่ะ ตัวใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
เห็นไหมกินอะไรก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง อืม
นะใครที่เข้ามาแล้วก็มาดูมากินทุเรียนนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Sunan Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย